ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาของตัวแทนชมรมพุทธข้อต่อไปถามว่า เพราะว่านิสิตนักศึกษาประพฤติปฏิบัติศีลธรรมจรรยาอยู่ในเกณฑ์ที่น่าเป็นห่วง ควรจะเสนอแนะอย่างไร ว่าที่จริงก็เป็น มรดกบาปอย่างหนึ่งในสังคมมนุษย์นะฮะ เราจะเห็นว่าทุกยุคทุกสมัยเนี่ยเราจะมีปัญหาเรื่องเราเรื่องเรื่องของเยาวชนเรื่องของเด็ก แล้วก็มีกันมาอย่างนั้นแหละ ใครจะว่ายังไงก็ตามผลท้ายมันก็มีจนได้ ดังนั้นในทางที่ ที่ดีแล้วเนี่ยก็ควรจะให้มีการ ให้การศึกษาอบรม คือสอดแทรกวิชาพระพุทธศาสนาเข้าไปในเนื้อหาวิชาการต่างๆและจนถึงกับมีหลักสูตรโดยเฉพาะ อย่างน้อยก็คนเหล่านี้อายุอานามก็เพิ่มขึ้น มันมีวุฒิภาวะเพิ่มขึ้น ถ้าหากว่า ได้กระตุ้นเตือนด้วยหลักของศีลธรรมจริยธรรมศาสนาแล้วเนี่ยอย่างน้อยวุฒิภาวะที่เพิ่มขึ้น มันก็จะช่วยเสริมคือมโนธรรมสำนึกเนี่ยจะเพิ่มขึ้น แต่ให้เราลองสังเกตไว้อย่างหนึ่งว่าปัญหาเรื่องนักเรียนนิสิตนักศึกษาเนี่ยเป็นปัญหามาตลอด เป็นเรื่องของ ความเปลี่ยนแปลงทางกายและทางจิตลักษณะทางอารมณ์ทางสังคม ทางสรีระวิทยาเนี่ยมันเปลี่ยนแปลง บางอย่างเป็นเรื่องของความรู้เท่าไม่ถึงการ บางอย่างเป็นเรื่องพูดมากลากไปว่าไม่เงื่อนไขแยะ แล้วคนเหล่านี้เมื่อเขาเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ขึ้น แล้วปัญหามันก็ลดน้อยลงไป นั้นบางทีเนี่ยเราก็ต้องมองด้วยความเข้าใจแล้วก็รอคอยเขาด้วยนะฮะ คือจะเล็งผลเลิศแล้วเขาเป็นอย่างที่เราคิดว่าควรจะเป็นเรียกว่าเราเป็นเนี่ยมัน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 ไม่ได้เพราะเขาไม่ใช่เรา และเราเองก็ไม่ใช่สมบูรณ์อะไรนักหนา แต่ถ้าจะทำเนี่ยฮะอย่างที่บอกไว้ว่า ก็มีการรณเรื่อง เพิ่มหลักสูตรวิชาพระพุทธศาสนาเข้าไปในสาขาวิชาการต่างๆของสถาบันการศึกษาที่เลยม หก ไปแล้วนะ แต่ว่ามันก็พูดยากรณรงค์กันมานานแล้ว ผู้บริหารบ้านเมืองเองบริหารศาสนาเองเนี่ยท่านก็ไม่ค่อยเห็นความสำคัญในเรื่องเหล่านี้ เพราะก็ต้อง พยายามต่อไป เท่าที่จะทำได้นะ ต่อการพูดการตอบเนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่ง เราพูดได้ตอบได้แต่ว่าเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะสั่งไม่มีสิทธิ์ที่จะ กำหนดเป็นแผนเป็นนโยบายขึ้นมาเพื่อให้ดำเนินการตามนั้น ก็เพียงแต่ขอให้คาดหวังเอาไว้นะฮะว่า ถ้ามีการส่งเสริมให้มีการศึกษามีการปฏิบัติแล้วก็ยกย่อง คนที่ ศึกษาปฏิบัติตามหลักของศีลธรรมจริยธรรม แล้วก็ตำหนิคนที่ ไม่ปฏิบัติตามหลักของศีลธรรมจริยธรรมให้ปรากฏเลยนะฮะ มีข่าวเรื่องราวไปปล่อยมีเน้นย้ำก็ไปปล่อยในเรื่อง เลวร้ายต่างๆก็จะลดน้อยถอยลงไป ก็ต่อไปถามว่าการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้พุทธศาสนิกชนได้รับรู้ แนวทางในการปฏิบัติ ตนที่ถูกต้องตามแนวพระพุทธศาสนาจะเสนอแนะอย่างไร อันนี้คงทำกันหลายๆอย่างนะ คืออย่าลืมว่า คนเราแต่ละคนนั้น มันมีช่วงของวัย เช่นช่วงที่เราอยู่ในวัยเด็ก คนที่เด็กเชื่อมากที่สุดก็คือพ่อแม่ ต่อมาก็คือครูบาอาจารย์ ต่อมาก็คือเพื่อนฝูง นะต่อมาก็ อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือครูบาอาจารย์ในครั้งหนึ่ง เพราะถ้าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับชีวิตคนอื่นในแต่ละช่วงนะฮะ ได้พยายามชี้แนะให้เหตุให้ผล ในการละชั่วประพฤติดี ในการทำจิตให้ผ่องใส มันก็จะช่วยให้คนมีความพอใจสนใจในเรื่องการศึกษาการปฏิบัติธรรมะ นานๆไปเนี่ย มันก็ค่อยจะดีขึ้น แต่การกระทำอย่างนี้จะต้องทำอยู่ทุกระดับไม่ใช่ว่าเกณฑ์ให้คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งทำคือส่วนใหญ่สังคมมักจะมองไปที่เด็ก โดยเราลืมไปว่าเอาก็จริงเนี่ยเด็กมีบทบาทเคลื่อนไหวในสังคมต่ำนะฮะไม่ได้มากมายอย่างไร บางคนที่มีบทบาทเคลื่อนไหวอยู่ในสังคมสูง มีอำนาจอิทธิพลที่จะบันดาลให้ เป็นไปตามที่ตัวต้องการคนกลุ่มนี้น่าจะ ให้ความสนใจศึกษา ในด้านศาสนา แล้วการการเผยแผ่ไปนี้ที่จริงก็ใช้ความพยายามกันมากเพียงแต่ว่า มันยุคสมัยนะฮะยุคสมัยแล้วก็สื่อสารต่างๆมันต่อสู้กันของยุคข้อมูลข่าวสาร ศาสนาเองไม่มีเงินที่จะไปต่อสู้กับเขาในเรื่องเหล่านี้เพราะงั้นการเผยแผ่ศาสนาจึงไม่มีความหลากหลายเท่าที่ควร เพราะแต่ละเรื่องเนี่ยมันใช้เงินทั้งนั้น อย่างไรนี้ศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยได้ ร่วมมือกับองค์กรพุทธสนองงานของ ในนามคณะสงฆ์นะฮะ ทำรายการโทรทัศน์ เรียกว่ารู้ธรรมนำชีวิต เวลาตีห้าครึ่งถึงหกโมงเช้า มันลงทุนมากเหลือเกินนะ คือตอนหนึ่งเนี่ยไม่น้อยกว่า สามหมื่น ก็ใช้เวลาประมาณสักยี่สิบเจ็ดนาที เพราะว่าจริงเนี่ย มันก็ทำไปไม่ค่อยรอดหรอกว่า เราหาเงินมาดำเนินการไม่ได้ แต่แน่นอนจะต้องมีการปรับเปลี่ยนโดยใช้สื่อ ใช้คัสเซ็ตใช้การสนทนาใช้วิดีโอใช้โทรทัศน์ใช้วิทยุ การ อบรมการเรียนการสอนในชั้นเรียนตลอดถึงมีการสอบ และมีการยกย่อง คนที่ประพฤติปฏิบัติธรรมะซึ่งเป็นตัวกระตุ้นสำคัญมากนะฮะ แล้วจะสร้างคนกลุ่มหนึ่งขึ้นมาให้ ใส่ใจสนใจที่จะศึกษาประพฤติปฏิบัติตามหลักของพระศาสนา ก็ต่อไปถามว่าการประพฤติปฏิบัติของพระสงฆ์ส่วนหนึ่ง ได้ประพฤติเสื่อมเสื่อมเสียผิดพระธรรมวินัยทำให้เสียภาพพจน์ต่อคณะสงฆ์โดยส่วนรวม ท่านมีแนวคิดยังไง เอ่อคือคือเราจะต้องมองในแง่ความจริงนะฮะว่าพระก็คือลูกของชาวบ้านนั่นเอง แล้วโดยพื้นฐานการศึกษาโดยเฉลี่ยทั่วประเทศกันเนี่ยนะฮะ สามเณรเราส่วนใหญ่เนี่ยก็มาจากเด็กป หก พระเราส่วนใหญ่ก็จะมาในแนวนั้นนะระดับนั้น โดยเฉพาะคือพวกที่อยู่ได้นานๆพื้นฐานการศึกษาระดับนี้วัยขนาดนี้สถานที่เกิดสกุลที่เกิด สภาพแวดล้อมของเขาก็ขนาดนั้นนะที่เราเห็นเนี่ย เพราะเราจะไปเล็งผลเลิศได้ปฏิบัติได้เรียบร้อยถูกต้องสมบูรณ์หมดเดี๋ยวมันเป็นไปไม่ได้ เราก็คนไทยคนหนึ่งนะ ในฐานะที่เราเป็นคนไทยรักษาศีลห้าได้ตลอดไหม ไม่ต้องเอาพูดมากหรอกขนาดศีลห้าได้ตลอดไหม แล้วพระมันก็อายุก็รุ่นราวคราวเดียวกันนะกับเรา แล้วก็มาจากครอบครัวไทย ซึ่งค่อนข้างจะมีปัญหาทางเศรษฐกิจทางสังคม คือฐานะทางเศรษฐกิจไม่ได้หรูหราฟู่ฟ้าอะไร เพราะฉะนั้นจะให้ท่าน เปิดปุ๊บติดปั๊บเปิดเรียบร้อยเหลือเกินเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ ตรงนี้เราต้องยอมรับความจริงส่วนนี้ พระพุทธเจ้าจึงสอนให้ชาวบ้านเนี่ยมี จะทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับพระสงฆ์ให้ทำโดยเมตตา ทั้งต่อหน้าทั้งลับหลังจะพูดอะไรถึงท่านหรือพูดกับท่านก็ให้พูดโดยเมตตา ทั้งต่อหน้าและลับหลัง จนถึงเขาจะคิดเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับพระสงฆ์ต้องคิดโดยเมตตา ทั้งต่อหน้าและลับหลังทั้งในที่ลับที่แจ้งเช่นเดียวกัน เพราะอะไรเพราะว่า พระก็คือก็คือคนที่ตั้งใจจะปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติได้เป็นธรรมปฏิบัติได้สมควรนะฮะ เราก็ผิดผิดถูกถูกก็ว่ากันไปอย่างนั้น หกล้มหกลุกไปเรื่อยๆมันธรรมชาติธรรมดา ส่วนที่มันผิดสหัสกันจริงๆอันนั้นแน่นอนก็ก็ต้องให้สึกหาลาเพศออกไป แต่เราอย่าเล็งผลเลิศมากเกินไป อย่างเคยพบบ่อยๆและวันก่อนก็เลยก็ตอบตรงๆไปทีหนึ่งก็เงียบไปหน่อย พวกครูบาอาจารย์ที่เข้ารับการอบรมตามหลักสูตรพระพุทธศาสนาเนี่ย มักจะโจมตีพระว่าพระเดี๋ยวนี้อ่านหนังสือก็ตะกุกตะกัก เทศน์ฟังไม่เคยรู้เรื่องอ่านหนังสือก็ไม่รู้เรื่อง เลยไม่อยากจะเข้าวัดฟังธรรมการพูดอย่างนี้มันพูดได้นะฮะแต่ว่าเรามีความรับผิดชอบในเรื่องที่เราพูดขนาดไหน เพราะว่าการจำความเป็นจริงถ้า หรือว่าพระอ่านหนังสือไม่ค่อยคล่องอ่านหนังสือตะกุกตะกักเทศฟังไม่รู้เรื่องเนี่ย มันเป็นเรื่องของภาษาไทย และศาสนาพุทธไม่ได้สอนภาษานะเป็นหลัก เราถามว่าเรียนมาจากไหนไหนนะ ก็แสดงก็เรียนมาจากครูบาอาจารย์ที่ไหนที่โรงเรียนตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยมอาชีวะหรือจนถึงมหาวิทยาลัยเนี่ย เพราะนี่คือผิดผลทางสังคม การอ่านหนังสือไม่ค่อยออกตะกุกตะกัก การเทศไม่ไพเราะไม่คล่องแคล่ว เป็นปัญหาของสังคมไม่ใช่ปัญหาของพระ แล้วเป็นปัญหาทางการศึกษาด้วย เพราะฉะนั้นการ การคิดจะแก้มันก็ต้องแก้ด้วยกันไม่ใช่ จะให้พระมาแก้เอาเมื่อโตตั้งอายุยี่สิบแล้วนะฮะการบวชแล้วก็ให้อ่านหนังสือคล่อง ทั้งๆที่ว่าเธอเรียนมาในโรงเรียนตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ มาเธอมาบวชตอนอายุยี่สิบก็แสดงว่าอย่างน้อยก็สิบสามปีนะ อยู่กับครูมาตั้งสิบสามปี สอนหนังสือยังไงเด็กยังอ่านหนังสือไม่ออก แต่เราก็ชอบโยนให้คนอื่นเนี่ย มันการประพฤติผิดธรรมวินัยเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไร แล้วคนที่ผิดธรรมวินัยก่อนก็คือคนที่ เกิดร่วมสมัยกับพระพุทธเจ้า พระวินัยเนี่ยมันมีที่ไปที่มาดังนั้นมีพระละเมิดล่วง ตามความผิดข้าพระเจ้าทรงทราบก็ บัญญัติพระวินัยห้ามไว้ แต่นั้นเอออย่าไปเล็งผลเลิศร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะ พระทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มีเฉพาะพระอรหันต์เท่านั้นเอง นะเพราะงั้นพระอรหันต์ที่จริงมันก็หนึ่งในแสนหรือหนึ่งในหมื่นหนึ่งในล้านนะนะ มันไม่ใช่มีกันเกลื่อนไปหมด ก็อย่างที่บอกไว้ว่าเอาขนาดศีลห้าแล้วกันแหละเราทำได้หรือเปล่า เราก็ทำไม่ได้ทั้งหมดหรอก พระท่านก็คนน่ะ ทำได้บ้างทำไม่ได้บ้างจะว่าอย่างไง แต่เสียภาพพจน์บางอยู่ที่การคิดเนี่ยนะอยู่ที่การคิดการมองแต่แน่นอนเสีย เพราะสังคมไทยเรานั้นเป็นสังคมที่ค่อนข้างแปลกคือว่า เวลาพระรูปใดรูปหนึ่งทำดีเด่นนะจนดังเนี่ยเราจะเชียร์เฉพาะองค์นั้นเท่านั้น ทั้งๆที่ในแง่ของความเป็นจริงแล้วเนี่ย มีคนสนับสนุนอยู่เบื้องหลังแยะ การเด่นดังของหลวงปู่แหวนเป็นต้นเนี่ยนะก็มีคนอยู่เบื้องหลังท่านเยอะช่วยเหลือท่านเยอะ ไม่ใช่ท่านทำได้คนเดียวเมื่อไหร่ เมื่อก่อนไปพบพระไป ท่านดีไร ไม่ใช่ท่านไปแจกของ ชาวป่าชาวเขาแจกกันทุกวันนะครับว่า ทำไปทำมาปรากฏว่าโอ้โหที่แจกได้เนี่ยเพราะอะไร สามเณรบวชภาคฤดูร้อนช่วยกันไปบิณฑบาตของแห้งข้าวสารอาหารแห้ง ญาติโยมช่วยกันรวบรวมบริจาคไว้เป็นกองเลย เก็บเป็นกุดังเลยฮะ แล้วท่านก็ไปแจกบางคนแจกก็ก็เห็นคนเดียว แต่ว่าก่อนจะมาถึง การแจกเนี่ยที่จริงมันมีคนในกระบวนการนี้มากมายเลยเกิด เป็นพวกที่ ปิดทองหลังพระอยู่ก็ไม่มีใครรับรู้ไม่มีใครใส่ใจสนใจที่จะนำมายกย่อง นั่นคือธรรมชาติ แต่ว่าพอมีใครกระทำไม่ดีขึ้นสักองค์เนี่ยนะจะด่ากราบหมดเลยพระ พระเดี๋ยวนี้ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวนี้ประพฤติไปเรียบร้อยพระเดี๋ยวนี้ไม่น่านับถืออะไรเนี่ย เออซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่น่านับถือก็มีที่ไม่เรียบร้อยก็มีนะที่เอ่อดีบ้างไม่ดีบ้างก็มีซึ่งก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง เพราะวิธีของพุทธจึงต้องใช้หลักของเมตตาธรรม เดี๋ยวแผ่เมตตาให้แก่ท่าน โดยการพูดโดยการกระทำ ที่เกี่ยวกับท่านแล้วก็ทำไปพูดไปด้วยเมตตาแม้ความคิดเองก็ให้กอบด้วยเมตตา จึงเป็นการเหมาะการควรสำหรับความเป็นพุทธศาสนิกชน ต้องฟังทั้งหลาย รายการตอบปัญหาประจำวันนี้ขอยุติไว้ในเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไปบุญในธรรม จะมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี